สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วในเกม TF2 นะครับ แล้วเมื่อวานผมได้ลงคลิป แต่ผมไม่รู้ว่าวันนี้คลิปนี้ที่ผมทำจะได้ลงวันไหนนะ มีคนดูมาคอมเมนต์คลิปผมนะครับเมื่อวานนี้เขาบอกว่า ตอนพี่ยิงโดนศัตรูแล้ว damage มันขึ้นสีเขียวได้ไงสอนหน่อยครับ พูดตรงๆนะ ผมสอนได้ แต่สีเขียวแบบไหนอะแบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไม่ดูนะ สีเขียวที่คนดูเขาหมายถึงแบบนี้ใช่ไหม หรือแบบเขาต้องการให้แบบขึ้นเขียวด้วยแล้วก็แบบอันใหญ่ๆเหมือนผมเพราะว่า TF2 ไอตัวเลขอะ TF2 มันจะอันเล็กอะแบบถ้าเกิดว่าเพิ่งสร้างรหัสมาเล่นหรือแบบไม่ได้ลง mod ไม่ได้ลงอะไรมันจะอันเล็กนิดเดียว มันจะมองแทบไม่เห็นเลย แต่ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนสีที่มันขึ้นมาเฉยๆไม่ได้อยากให้มันตัวใหญ่ขึ้นก็แค่เข้ามาใน Advanced Option นะ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเจอเนี่ย พวกอันเนี้ยเนี่ยเขียนว่าแบบ Combat Text Red Channel อะไรประมาณเนี้ยอยากจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับตามใจชอบเลย ผมต้องการเขียวผมก็เนี่ยแต่ก็จะเป็นศูนย์แบบนี้ ถ้าเกิดอยากได้สีแดงก็เอาแดงขึ้นมานี่เก็บลงไป อยากได้สีฟ้าก็อันนี้ขึ้นมาสุด อันนี้เก็บลงมาก็แค่นี้แหละ โอเคนะครับ ถ้าเกิดอยากทำให้ตัวอักษรมันตัวใหญ่มันมี 2 วิธีนะครับ อย่างแรกก็มาเป็น HUD ที่ผมใช้แบบถ้าเกิดเข้าใจยากหน่อย HUD ก็คือไอสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่แบบ มุมซ้ายล่างมุมขวาล่างแบบประมาณเนี้ยไอ HUD ของผมก็มันก็แค่ HUD ธรรมดาแต่แค่แบบมาให้มันทำให้มันดีขึ้นแบบ มีเนี่ยปรับเป็นธีมสีได้มีมุมขวาแบบ ตอนกด Tab ก็จะมีแบบมองง่ายขึ้นเยอะอะไรประมาณนั้นน่ะ HUD ผมไม่มีอะไรมากนะ HUD มันดีตรงที่มันแบบมันมากับตัวเลขด้วยประมาณนี้ แต่ถ้าทุกคนไม่มี HUD แบบผมนะผมมีอีกวิธีหนึ่งวิธีสองนะครับก็คือเป็นโหลด mod นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ mod อะมันก็แค่โหลดปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยอะมัน easy มากๆ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนลง mod แบบแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆนะ mod ของผม วิธีนั้นก็คือให้แบบเข้าไปในโฟลเดอร์ของ TF2 อ่ะวิธีเข้าก็ง่ายๆ ถ้าเกิดรู้เข้าวิธีเข้าแล้วก็รู้แหละแต่เผื่อคนไม่รู้วิธีเข้านะ เข้าไปในหน้า Steam ว่าคลิกขวาที่เกมที่ต้องการเข้าอันนี้เป็น TF2 กันแล้วก็ TF2 แล้วก็เอาคำว่า manage แล้วก็คำว่า browse location file เนี่ยกดเข้าไปเลย แล้วนี่ก็จะเข้ามาในโฟลเดอร์ของ Team Fortress 2แหละแค่นี้เลย แล้วก็กดคำว่า TF custom นี่อันนี้คือ mod ที่ผมลงมาทั้งหมดมันจะมีประมาณนี้เลยเยอะมาก นี่คือ HUD ที่ผมใช้อยู่ แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนไม่อยากลง HUD ใช่ไหมแบบมี HUD ของตัวเองแล้วอยากให้แบบอยากแค่ต้องการให้ตัวเลขมันใหญ่ขึ้นนะ ก็ทำตามผมเลยก็คือไปโหลด mod ที่ผมบอกให้โหลดนั่นแหละ โหลดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมเอามาใส่ให้ดู นี่คือโฟลเดอร์ของ TF2 นะ นี่คือโฟลเดอร์ mod นะเดี๋ยวผมเพิ่งโหลดมา นี่นะนี่คือ mod ที่โหลดเสร็จมันจะชื่อ damage text color นะ ให้ยัดเข้าไปเลยแบบ โปะในแค่นี้คือเสร็จแล้ว อันนี้คือแบบทุกคนจะได้เห็นแบบตัวเลขใหญ่ๆแบบ ถ้าอยากปรับสีก็ปรับได้เองแบบ ปรับในตั้งค่า TF2 Advanced แล้วก็อยากปรับแล้วก็ปรับเลยผมปรับเป็นสีเขียว ผมชอบสีเขียว ไม่ใช่ชอบสิ สีเขียวมันมองง่ายดีมันเตะตาแบบดีนั่นแหละผมก็เลยชอบแถมอีกนิดนึงนะทุกคน ไอ้พวกสีเขียวๆตามศัตรูประมาณเนี้ยผมสอนไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม และอยากได้แบบตัวเลขที่อยู่ด้านล่างอีกมุมซ้ายล่างตัวละคร วิธีทำก็ มันจะยากหน่อยนะ คือมันไม่เหมือนที่แบบต้องโหลด mod แล้วนะ มันวิธีนี้คือทุกคนต้องมี HUD ของตัวเองแบบ ก็ไปหาโหลด HUD มาจะลง HUD อะไรก็ได้ก็ผมตอนนี้ผมใช้ HUD ที่ผมบอกนั่นแหละที่โหลดขึ้นนะวิธีทำก็ เนี่ยวิธีทำคือทุกคนต้องมีเปิดโฟลเดอร์ TF2 มาก่อน วิธีทำก็คือเข้าไปใน HUD ของตัวเอง นี่คือ HUD ผมนะ กดเข้าไปปุ๊บ แต่ถ้าเกิดทุกคนไม่มีก็คือทุกคนยังไม่ได้โหลด HUD ก็แบบทุกอย่างจะเป็น TF2 แบบ default แบบ TF2 แบบเริ่มต้นทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดมีแล้วกดเข้าไป กดคำว่า resource แล้วก็คำว่า UI แล้วก็หาเลยฮะ มันจะมีอันนึงที่เขียนว่า นี่นี่นี่ HUD damage account เนี่ย ถ้าอันนี้มันจะเป็นไฟล์ .west อยู่ ถ้ากดเข้าไปมันก็จะถามว่าอะไรให้กดเข้าไป notepad โอเค นี่ผมใช้ Windows 11 นะ ไม่ใช่ Windows 10 นี่มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะมีตัวเลขเยอะแยะตะแปะตะกุ้งเลย วิธีทำนะครับก็แค่ลบเลข0ออก เปลี่ยนให้เป็นเลข1นะ บางคนถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วอ่ะมันไม่ทำงานก็คือยังไม่ได้ลง HUD นะ ต้องมี HUD แบบของตัวเองก่อน ไม่ก็แบบไปหาโหลด HUD มาจาก Google จาก YouTube ก็แล้วแต่ไปหาโหลดมาแล้วก็เปลี่ยนเข้าตั้งค่าแบบที่ผมบอกไปแค่นั้นแหละก็จะมี damage บอกตรงข้างๆหลอดเลือดแหละ แล้วก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไม่งั้นไพโรจะเอาปืนไฟยิงไปในคอมของคุณ และคุณก็จะไม่มีคอมพิวเตอร์เล่นเกมอีกเลย เข้าใจนะ โอเค แค่นี้แหละ ขอบคุณครับ กดไลค์กดติดตามด้วย บ๊ายบาย